ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็ง เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยในปัจจุบันมีแพทย์เฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง เช่น ความเชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยา ความเชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โรคเลือด ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ความเชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยานรีเวช
สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นงานในส่วนของการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ ซึ่งทางหน่วยมะเร็งนรีเวชของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรม พาคนรักตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกขึ้นมานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วก็เป็นโครงการของสปสช ในการตรวจหา เอช พี วี ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งฟรีทุกสิทธิ์นะคะ ตรวจตั้งแต่อายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีนะคะ ทางเราก็ได้รณรงค์ส่งเสริมป้องกันทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ รับทราบแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันมะเร็งปากปากมดลูกอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นอันนี้นะคะ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ เอช พี วี test นะคะ ซึ่งสามารถตรวจได้ตั้งแต่อายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีนะคะ แล้วก็ความแม่นยำก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจากที่เราตรวจทุกหนึ่งปีนะคะ ก็จะเป็นตรวจทุกห้าปีนะคะ แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือฟรีทุกสิทธิการรักษานะคะ เราก็เลยมีโครงการนี้รณรงค์มาให้ประชาชนของเราได้รับทราบกันนะคะ
เชื่อมต่อจากคลินิกการตรวจรักษาโรคมะเร็งทุกด้าน ด้วยห้องจ่ายยาเคมีบำบัดและการให้คำแนะนำการใช้ยา อาการข้างเคียงเฉพาะทางของโรคมะเร็งโดยเภสัชกร ในรูปแบบ One Stop Service ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน มีการบริบาลทางเภสัชกรรมร่วมกับแพทย์และสหวิชาชีพโดยใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานบริบาล นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งฝึกหลักสูตรอบรมระยะสั้น สาขาผู้ป่วยโรคมะเร็งให้กับเภสัชกรทั่วประเทศ งานเภสัชกรรมผลิตยา เภสัชกรผู้เตรียม ผ่านการฝึกอบรม และได้รับการรับรองจาก จี แท็บ สมาคมเภสัชกรรมโรงพยาบาล โดยใบสั่งยาจะถูกสแกนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ มายังห้องเตรียมผลิตยา หน่วยให้ยาเคมีบำบัด เป็นหนึ่งในหกโรงพยาบาลนำร่อง ที่ร่วมกับสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย จัดทำมาตรฐานความปลอดภัย การให้ยาเคมีบำบัด นอกจากนี้บุคลากรยังผ่านหลักสูตรการฝึกอบรมต่างๆ เช่น หลักสูตรอบรมเฉพาะทางการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็ง หลักสูตรอบรมเฉพาะทาง Palliative หลักสูตร Community Palliative Care Nurse และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา คือหน่วยปลูกถ่ายไขกระดูก โดยได้ปลูกถ่ายไขกระดูกในรูปแบบ Autologous Stem Cell Transplant ทั้งในผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยผู้ใหญ่ เป็นรายแรกในกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ยังได้ทำการปลูกถ่ายไขกระดูกในรูปแบบ Allogenic Stem Cell Transplant ในผู้ป่วยเด็กเป็นรายแรกของกระทรวงสาธารณสุข ณ ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ราย
เรายังพัฒนางานต่อยอดไปจนถึงการปลูกถ่ายไขกระดูกในคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งที่รักษาโดยระบบมาตรฐานแล้วไม่ตอบสนองต่อการรักษานะคะ ณ จนถึงวันที่ในปัจจุบันเราเอ่อได้ให้บริการไปแล้วประมาณ สี่สิบหก รายนะคะฟังดูว่าเหมือนอาจจะตัวเลขยังไม่ได้เยอะ แต่เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปอย่างมั่นใจ แล้วก็ให้มีคุณภาพในการรักษา ทางทีมงานของโรคเลือดและมะเร็งในเด็กนะคะ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เราขอเป็นตัวแทนของเขตในการที่จะมุ่งมั่นพัฒนางานตัวเองเพื่อดูแลคนไข้แล้วก็ผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นในเขตหรือนอกเขต ให้ได้รับ คุณประโยชน์สูงสุดในการรักษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็เป็นธนาคารเลือดที่มีความสมัยแห่งความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศนะคะ เพราะเราจะมีการตรวจและเตรียมเลือดให้ผู้ป่วย โดยใช้ระบบอัตโนมัตินะคะนำระบบสารสนเทศนะคะ หรือ ไอ ที มาใช้เชื่อมต่อกับเครื่องอัตโนมัตินะคะ
สามารถตรวจความเข้ากันได้ของเลือดผู้ป่วย โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงระดับนานาชาติ แห่งแรกในกระทรวงสาธารณสุข มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้รับ Board Certificate Transfusion Medicine จากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ แห่งเอดินบะระ สกอตแลนด์ นอกจากนี้ยังเป็นหน่วยที่สำคัญอย่างยิ่งในการเก็บสเต็มเซลล์สำหรับนำไปใช้ในการปลูกถ่ายไขกระดูก งานวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ผ่านการตรวจสถานปฏิบัติการรังสี มีใบอนุญาตใช้และครอบครอง มีเครื่องสเปกซีที เครื่องสำรวจรังสี มีระบบนัดออนไลน์ การดูแลผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ เพิ่มจำนวนรอบของการรักษา ลดระยะเวลาการรอคอยของการรักษาโดยใช้ไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ติดต่อประสานนัดคิวตรวจผ่านช่องทาง ฟาสต์แท็ก ศูนย์การดูแลผู้ป่วยประคับประคอง มีการพัฒนาเครือข่ายการดูแลผู้ป่วย เพื่อให้มีเครือข่ายการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง ในเขตบริการสุขภาพที่ สิบ ได้รับการดูแลต่อเนื่อง เข้าถึงบริการได้ ปัจจุบันเครือข่ายทุกแห่งมีศูนย์ประสานการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง เป็นศูนย์ฝึก ศึกษาดูงานของแพทย์ แพทย์ประจำบ้าน พัฒนาการศักยภาพทางด้านวิชาการและงานวิจัยโรคมะเร็ง และสิ่งหนึ่งที่เรายังคงพัฒนาไม่เคยหยุดยั้ง คือคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย หลังได้รับการรักษา
ออกไปเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ดิฉันได้พบชิ้นเนื้อบริเวณลำคอ ดังนั้นคุณแม่เลยตัดสินใจให้ดิฉันเข้าทำการปลูกถ่ายไขกระดูกค่ะ โดยใช้สเต็มเซลล์ของตัวเองในการปลูกถ่ายค่ะ รู้สึกว่าการได้รับโอกาสนั้นเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้กลับมาดำเนินชีวิตอยู่ต่อได้ ได้ทำตามความฝัน ได้เรียนหนังสือ เรียนจบมา ได้เป็นเสาหลักของครอบครัว ได้ดูแลพ่อแม่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณโอกาสดีๆที่มอบให้ดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ